เอาเรามาฟัง เรื่องพิเศษ วิบากกรรม วิบากกามของผู้ผลิตสื่อลามก มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นแสนเป็นล้านหรืออสงไขยกัปที่แล้ว คือกี่กัปต่อกี่กัปที่ผ่านมาก็ตาม ต่างก็มีกิเลสด้วยกันทั้งสิ้น คือมีราคะโทสะโมหะ มนุษย์มีกิเลส มีทั้งหญิงทั้งชายนี่แหละ ถ้าใครมีแล้วควบคุมไม่ได้ก็ไปเข้าคุกไป แต่ควบคุมได้ก็อยู่นอกคุก ทั้งหญิงทั้งชายแหละ มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าหญิงควบคุมได้มากกว่าชาย ที่เข้าคุกฝ่ายหญิงก็จะน้อยกว่าของผู้ชาย แต่ผู้ชายควบคุมได้มากกว่าก็จะเข้าน้อยกว่า มันก็แล้วแต่ ยุคไหนสมัยไหน เพราะมีกิเลสอยู่ในตัวทุกคน มากน้อยแตกต่างกัน แล้วก็มีสติสัมปชัญญะมีกำลังใจในการควบคุม ได้แตกต่างกันไป แม้เทคโนโลยีหรือสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป แต่กิเลสก็ยังคงเหมือนเดิม ในเรื่องของกาม ความมากๆในกามล้วนมีทุกยุคทุกสมัย เพียงแต่มากน้อยแตกต่างกันไป สื่อในการยั่วยุกามกามารมณ์ก็เช่นเดียวกัน มีมาทุกยุคทุกสมัยแตกต่างกันไป ตามความหนาบางของกามราคะของมนุษย์ในยุคนั้นๆ คือถ้ามันมีมากมันก็ สื่อที่ออกมาก็จะมีมาก ถ้ามีน้อยก็สื่อก็จะออกมาน้อย ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่พัฒนามาก ก็อาจจะเป็นเพียงภาพวาด รูปสลัก รูปปั้น หนังสือ บทประพันธ์ ในการยั่วยุกามอารมณ์ แต่ถ้าเป็นยุคที่เทคโนโลยีพัฒนามาก เหมือนในยุคปัจจุบัน สื่อก็พัฒนาเปลี่ยนไป เช่นเว็บไซต์ลามก หรือการประดิษฐ์อุปกรณ์ในการยั่วยุกามอารมณ์ จนเปิดเป็นร้านขายของอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ทางเพศที่เรียกว่า sex shop ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่ก็มีมาทุกกัปแหละ ทุกยุคทุกสมัย ไอ้ที่เกิดในปัจจุบันนี้มันก็มี กัปที่ผ่านมามันก็มีอย่างนี้แต่ว่ามีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับหนาบางของ ราคะ แล้วก็ยังคงจะมีต่อไปจนกว่ากิเลสในตัวมนุษย์ทุกคนจะหมดสิ้นลง วิบากกรรมวิบากกามของผู้ผลิตสื่อลามก คือการประมวลภาพวิบากกรรมของผู้ผลิตสื่อลามก ซึ่งกำลังรับกรรมอยู่ในปัจจุบัน พอที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ และเป็นแรงบันดาลใจในการเลิกหรือกำจัดสื่อเลวร้ายนี้ให้หมดไปจากสังคม ผู้ที่ชอบตรึกระลึกนึกถึงกามยินดีในเมถุนธรรม หมกมุ่นมากอยู่เฉพาะตนเองก็ยังไม่พอ ยังสร้างสื่อกระตุ้นกิเลสกามอารมณ์ เมื่อเสพสื่อแล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์ไปทำผิดศีลธรรม คือผิดศีลข้อ3ผิดลูกผิดเมียบางครั้งก็ฆ่าข่มขืนกระทำชำเรา คนพวกนี้ก็จะสั่งสมภาพลามกวิปริตวิตถารไว้ในใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง โดยเฉพาะผู้ผลิตสื่อยั่วยุกามอารมณ์ ก็จะมีส่วนของกรรม กับผู้เสพสื่อลามกแล้วไปทำผิดศีลด้วยทุกอย่างทุกประการ หมายความว่าสื่อผิดไปชิ้นหนึ่งคนดู20คน ไปผิดศีลธรรม ไอ้20นั่นก็ตกเป็นของผู้ผลิตสื่อทั้งนั้น เมื่อจะละโลก กรรมนิมิตก็จะมาปรากฏขึ้น ไอ้ที่ตัวสั่งสมไว้ ทำให้จิตนี่มันจะเศร้าหมองไอ้ตรงนี้มนุษย์ไม่เข้าใจ เพราะไม่ยอมศึกษากันและก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ศึกษาพวกก็ไม่ยอมศึกษาพวกหนึ่ง มันจะมืดมน จนกระทั่ง มีมหานรกขุมสามเป็นที่ไป พอ ดึงดูดถูกส่วนก็วุบไปเลย ไปบังเกิดขึ้นเลย เมื่อไปเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะถูกทรมานด้วยอุปกรณ์แปลกๆเหมือนที่เคยผลิตเอาไว้เมื่อตอนเป็นมนุษย์ เช่น นายนิรยบาลจะนำปลอกเหล็กหนาม มาสวมเข้ากับอุปกรณ์ของตนเอง ไอ้ที่เขาไปแจกกันน่ะยืนแจกกันน่ะแต่เวลาไปในมหานรก มันจะแข็งแรงขึ้น มันจะแข็งแรงขึ้นแล้วมันมีหนาม มาสวม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วตรงนั้นมันมืดเลยนะ มืดแล้วก็มันเหม็นแล้วมันยาวนาน นานขนาดไหน ถ้าขุมสามก็เท่าไหร่100 ล้านล้านปีมนุษย์ นั่นรอบเดียว ถ้าสองรอบก็คูณเข้าไป แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนี่ sample อุปกรณ์ตัวอย่างนิดๆหน่อยๆเนี่ยอุปกรณ์ที่แจกในเมืองมนุษย์มันนิ่มแต่ตรงนั้นมันเหล็กร้อน แหลม นะจ๊ะ จากนั้นก็นำอุปกรณ์ที่มีปลอกเหล็กหนามสวมอยู่ ไปฟาดที่ร่างของสัตว์นรก เขาจะมีวิธีฟาดและทะลวงเข้าไปในปาก หรือทวารของสัตว์นรกเพศชาย แล้วก็พ่นน้ำกามกรดเข้าไปในตัวเรานึกถึง น้ำกรด ที่มันคาวมันเหนียวมันอะไรต่างมันร้อนมันสารพัดจนตัวละลายตายไปในที่สุด ตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ก็โดนเงี้ยซ้ำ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  ตอกย้ำๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยาวนานทีเดียว มันจะมีวิถีฐานอย่างนี้อีกเยอะ นายนิรยาบาลบางตนก็สวมอุปกรณ์ ด้วยปลอกเหล็กที่เป็นเกลียว นึกถึงสว่านที่เป็นเกลียวนะ เหล็กร้อน และทะลวงเข้าไปในที่อุปกรณ์ทำความชั่วของสัตว์นรกเพศหญิง เรานึกถึงสว่าน แต่ว่ามันเป็นปลอกสว่านนี่มันตัน แต่นี่มันกลวง แล้วก็พ่นน้ำกรามตัวจนละลายตายไปในที่สุด สัตว์นรกเพศหญิงบางตัวถูกฟาดทุบตีด้วยอุปกรณ์ของนายนิริบาลที่สวมด้วยปลอกเหล็กมาเฟือง เหมือนมาเฟืองนั่นแหละ นี่เลยจ้ะ จากนั้นก็ถูกทะลวงไปที่อุปกรณ์ทำความชั่ว แล้วก็นายนิริบาลก็จะพ่นน้ำกามกรดเข้าไปกัดกินร่างของสัตว์นรกหญิงจนแหลกเหลวละลายตายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก ถ้าเคยผลิตหนังสือลามกก็จะถูกนายนิริบาลใช้เหล็กแหลมสลักตัวหนังสือที่เป็นคำลามกต่างๆไปตามร่างกาย หรือสลักเป็นภาพลามกไปบนร่างกายของสัตว์นรก สลักกันไปงั้น100 ล้านล้านปีมนุษย์ ตลอดเวลา ที่จริงมันจะมีอย่างนี้เยอะที่เราตัดมาเลย เมื่อหมดกรรมจากมหานรกสัตว์นรกก็จะวิ่งเข้าสู่สถานนรก นายนิริยบาลก็จะจับสัตว์นรกโยนลงไปในทะเลน้ำกามกรด ซึ่งมันทั้งเหม็นทั้งเหนียวทั้งร้อนทั้ง สารพัดเลยเนี่ยโดนไปละลายหมดแล้วก็เกิดใหม่ครับวนๆก็อยู่อย่างนั้นแหละ สัตว์นรกก็จะต้องว่ายไปในทะเลน้ำกามกรดด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะน้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ว่ายไปสัตว์นรกหญิง ก็จะถูกปลาที่มีลักษณะคล้ายอุปกรณ์เพศชาย ซึ่งมีฟันแหลมคมว่ายพุ่งใส่อุปกรณ์สัตว์นรกหญิงเนี่ย สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างหนักและน้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างสัตว์นรกตายในที่สุด เมื่อสัตว์นรกเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถูกปลาที่มีปากแหลมคม ว่ายพุ่งใส่อุปกรณ์สัตว์นรกหญิงเรานึกถึงมีดแล้วกันที่เสียบไว้เนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก สัตว์นรกจะเจ็บปวดทรมานแล้วก็น้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างจนละลายและก็ตายในที่สุด ถ้าเป็นสัตว์นรกชายก็จะถูกหอย ที่มีลักษณะคล้ายอุปกรณ์ของเพศหญิง และมีฟันนั้นแหลมคมว่ายมุ่งตรงเข้าไปกัดที่อุปกรณ์ของสัตว์นรกชาย หรือมีฝูงปลาฟันเหล็ก มาว่ายมารุมกัดที่อุปกรณ์สัตว์นรกเจ็บปวดทรมานและละลายตายในที่สุดเป็นต้น ตายเกิดตายเกิดตายเกิดซ้ำๆซากๆอย่างนี้ จนกว่าจะ หมดเวลานั่นแหละ วิบากกรรมของอดีตผู้ผลิตสื่อลามกนั้น อาจจะคล้ายกับผู้ที่ทำผิดศีลข้อ3โดยทั่วไป แต่สัตว์นรกเหล่านี้จะได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานมากกว่าหลายเท่านัก เพราะก็ บวกบาปของ ผู้เสพสื่อนี่อีกจำนวนมาก เพราะฉะนั้นผู้ผลิตสื่อจะต้องรับผิดชอบ เหมือนผู้ผลิตสุราเนี่ยนะ เจ้าของเนี่ยจะต้องรับผิดชอบผู้ที่เมาเนี่ย แล้วก็มีโทษจากสุรานี่อีกเท่าไหร่ก็รับไปหมดจะยาวนานกว่าคนอื่นเขา เมื่อหมดกรรมจากอุสธานรกขุมบริวารแล้วก็จะวิ่งเข้าสู่ยมโลก โดยจะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวไปยังหน้าบัลลังก์ของพญายมราชเพื่อตัดสินคดี ถ้ายังไม่หมดวิบากกรรมก็จะมีภาพเกิดขึ้น แล้วก็จะถูกตัดสินให้ไป รับกรรมต่อในยมโลกโดยต้องไปปีนต้นงิ้วอีกเป็นเวลายาวนาน เหล็กแหลมร้อน เราปีนเข้าไปแล้วก็จะมีกาปากเหล็กข้างล่างก็สุนัขนรก เจ้าหน้าที่ครับแปลงตัวมาด้วยวิบากกรรมของสัตว์นรกนั่นแหละ ทรมานอย่างนั้นอยู่ยาวนานทีเดียว และจากนั้นก็จะถูกเจ้าหน้าที่ถลกหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกมา เจ้าหน้าที่ก็จะบังคับให้สัตว์นรกเขียนคำสารภาพ ถูกถลกไปแล้วนะ แต่ยังไม่ตาย จะถูกบังคับให้เขียนคำสารภาพในบาปกรรม ที่แผ่นหนังของตัวเองที่ตัวเองทำกรรมลามกในอดีตตอนเป็นมนุษย์เขียนไปสารภาพบาปไปเรื่อยๆ หรือจะถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไปผูกติดกับรูปปั้นลามกวิปริตวิตถารในรูปแบบต่างๆมีทั้งหญิงและชายซึ่งจะเป็นเหล็กร้อนมาก นี่ก็เป็นรูปปั้น รูปสลักเนี่ยแล้วสัตว์นรกก็จะอยู่ตรงนี้ จะตัวเล็กกว่า และจะถูกบังคับอยู่ตรงนี้ สัตว์นรกจะถูกใช้ลวดเหล็กร้อนมัดติดกับรูปปั้นลามกเหล่านั้น นี่หมายความในยุคบางยุคที่ทำเป็นรูปปั้นอะไร อย่างกามาสูตรอะไรต่างๆที่ติดไว้ตามผนังต่างๆเนี่ย ไม่สามารถหนีไปไหนได้ทุกทรมานจนตายต้องตายเกิดตายเกิดชนิดอีกเป็นเวลายาวนาน เมื่อหมดกรรมมาเป็นเปรต ถ้าเป็นเปรตชายก็จะมีร่างกายผอมสูง แล้วก็มีอุปกรณ์เพศหญิงเกิดขึ้น ทั่วร่างกาย เป็นจำนวนมาก ตรงอุปกรณ์เพศหญิงนั้นก็จะมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเปรตชายแต่มีอุปกรณ์หญิงทั่วร่างกาย แล้วก็มีน้ำหนองน้ำเหลืองไหลอยู่ตลอดเวลานะ ทรมาน โถแค่เป็นฝีนิดเดียวนะ เม็ดเดียวนี่ร่างกายเราก็แย่แล้ว นั่นหนักกว่านั้นก็ไปอีก ถ้าเป็นเปรตหญิงก็จะมีอุปกรณ์เพศชาย เกิดขึ้นตามร่างกายเป็นจำนวนมาก ตรงอุปกรณ์เพศชายนั้นก็จะมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ยาวนานเช่นกัน เมื่อหมดกรรมจากเปรตก็จะมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เริ่มต้นจากสัตว์เดรัจฉานที่มีขนาดเล็กเช่นหนอนในส้วมต้องดื่มกินของสกปรกเน่าเหม็น หรือไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆอีกมากมายหลายชนิด คือโตขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเป็นลิงเป็นลาเป็นวัวเป็นควายเป็นหมาเป็นแมวเป็นต้น ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมาเป็นหญิงโสเภณีอีกมากมายหลายชาติ ก็ตัวธรรมของตัวเองเนี่ยจึงมาเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย ไม่มีใครทำให้ตัวทำเอง ถ้าจะหงุดหงิดต้องไปหงุดหงิดไอ้ผู้ออกกฎแห่งกรรม เราต้องไปสืบหาใครออกกฎแห่งกรรม อย่างนี้โอเค อย่ามาลุยกันเองเราต้องไปสืบดูใครออกกฎแห่งกรรม นั่นแหละศัตรูร่วมของมนุษย์แหละ แล้วไปลุยกันตรงนั้นเพราะมันไม่ยุติธรรมเลย ไปเรียกร้องความยุติธรรมที่ผู้ออกกฎแห่งกรรม ทีนี้มันจะยุติธรรมต่อเมื่อไปถึงธรรมแล้วมันถึงจะยุติ ถึงธรรมทั้งสามนะทั้งกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นบาปอกุศลและธรรมที่เป็นกลางๆนั่นแหละ ไม่บุญไม่บาป ต้องไปสุดตรงนั้นแล้วนั่นแหละมันถึงจะยุติ หมดกรรมจากหญิงโสเภณีก็จะมาเกิดเป็นกระเทย เป็นเกย์คิงเกย์ควีน มาเป็นทอมมาเป็นดี้มาเป็นเสือใบอีกอย่างละหลายร้อยชาติ เนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าทุกข์ทรมานไงไปลองดู จากนั้นเมื่อวิบากกรรมจางลงก็จะมาเกิดเป็นคนที่มีสองเพศเรียกว่าอุภโตพยัญชนก อุปกรณ์ผู้ชายอยู่ข้างบนของผู้หญิงอยู่ข้างล่าง ก็เรียกอุภโตพยัญชนก มีสองเพศในคนคนเดียวกัน แล้วก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่อยู่ในถิ่น ทุรกันดารเช่นคนป่าเผ่าต่างๆนั่นแหละ เมื่อมาเป็นผู้หญิงปกติก็จะมาถูกปล้ำถูกข่มขืนถูกกระทำทารุณทางเพศอีกหลายชาติ พอทำมามันก็เจออย่างเงี้ย ถ้าในระหว่างนี้เกิดความประมาทหลงมัวเมากลับไปผลิตสื่อลามกอีก ก็จะต้องกลับเข้าสู่วงจรของวิบากกรรมวิบากกามอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน นี่มันต้องช่วยกันขยายความรู้นี้ออกไปโดยการขยายจานดาวธรรม เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วก็ควรหลีกให้ห่างไกลจากสื่อลามกเหล่านี้ แล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับคนที่หลงมัวเมาเสพสื่อลามก ให้เขารู้ถึงโทษภัยอันร้ายแรงของวิบากกรรมวิบากกาม รวมถึงต้องเร่งสั่งสมความดีให้มันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา จะได้พบความสุขที่แท้จริงและเข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพานจ้า
เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ สิ่งที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ชีวิตเวียนว่าย อยู่ในวังวน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สักคน ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม
แม้แต่องค์พระสัมมาจอมจักรพรรดิราหรือเทวามีฤทธิ์เลิศล้ำ
ล้วนแต่มีผลจากการกระทำ ชีวิตตกต่ำหรือสูงส่งเพราะบาปหรือบุญ ถ้าใครใจหมอง ต้องไปอบาย มีทุกข์มากมาย เพราะบาปคำจุน ถ้าใครใจใส เพราะได้ทำบุญ บุญก็เกื้อหนุนให้ไปสู่ที่สุขสบาย เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดีทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้น เชื่อกฎแห่งกรรม